ไก่โต้งขันโอกอีโอกตัวเมียไข่ดกกระเตกกระตาก ออกไข่สบายใจมาก ออกไข่สบายใจมากกระเตกกระตากกระโตกกระเตก ไก่โต้งขันโอกอีโอก ไก่โต้งขันโอกอีโอกตัวเมียไข่ดกกระเตกกระตาก ออกไข่สบายใจมาก ออกไข่สบายใจมากกระเตกกระตากกระโตกกระเตก <laughs> จะกัดไหมเนี่ย X E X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  กุ๊ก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  กุ๊กไก่ กุ๊ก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  กุ๊ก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 ตัวเปียเนี่ยดุมากจิกอยู่เรื่อยเลยโดนจิกหลายรอบแล้ว จองหองมัน ตัวผู้เนี่ยเฉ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 ย ออกอีออกกีบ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 ดิกีบดิ กีบยังกีบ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  ตัวผู้จะเงียบเงียบ เออเอาใจหากันใหญ่เลย กีบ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  กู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว